เอาแล้วครับ คู่ชิงชนะเลิศมาแล้วครับ พีเอร้อยเอ็ดว่าไงครับ
พี่เอมาครูเบลเปิดครูเบลยกเตะลูกนี้ฉีกซ้าย 1-1พี่เอสุพรรณชัยจารามาที่ครูเบล แจ็คว่าไง เตะลูกนี้ครับโอ้โห อีก แจ็คเข้ากลางเตยยกพี่เอว่าไง เตะโอ้โห สุพรรณชัยจาราครับพี่เอครับ เปิดมาครูเบล โอ้โหสันแม็กครบรอบครับ สองครับน้องแจ็ค ตัดขวาพี่เตยยกพี่เอว่าไงเอร้อยเอ็ด ติดแจ็คครับไม่ เอร้อยเอ็ด เบลยังช้อนได้แจ็คว่าไง ครูเบลติดเอาพี่เอเอาไม่ขึ้นนะแจ็คว่าไง แทงไปพี่เต้ย เต้ยยกพี่เอ โอ้โหเกือบไม่ข้าม พี่เอเสือมาครูเบลเปิดขวาน้องแจ็คยกครูเบล เฮ้ยตีพี่เต้ย เอาแต่ว่าล้นครับแจ็คโอ้โห ครูเบลโยงไปพี่เอเปิดเตยยก พี่เอเตะโอ้โหหักขวา แทงกลางมาครูเบลเปิดได้นิ่มๆแจ็คยกครูเบล ลูก เสือไป แจ็คเอ็ด แจ็คกระโดดแปรยกมาเบลว่าไง โอ้โหติดขวา ตัดมาพี่เอเปิดพี่เตยยก โอ้โหพี่เอ มึงกับบาคาร่าไอ้ฟุก แทงมาเอาครูเบลครูเบลกระชาก โอ้โห เอาแล้วครับครูเบลตัดขวามาพี่เตยยกพี่เอว่าไงเตะมา
ชมไหมครับฝากกดไลค์แชร์ครับไปยาวๆ
11 9น้องแจ็คอ้าวไม่รู้แล้ว ครูเบล เอาติดเข้าพี่เอโอ้โห
ทุกคนต้องไปดูครับ
เฮ้ย โอ้โหพี่เต้ยยังหยิบได้พี่เอว่าไงตีหัวโอ้โห เสือมาที่แจ็คแจ็คยังได้แจ็คไหลไปครูเบล โอ้โหมันไม่ได้เกี่ยวนะตามอยู่ลูกนึง เต้ยยกพี่เอว่าไงเอาไกลเอาโหแจ็คว่าไง
เพื่อท่านผู้ชม
โอ้ไป ต่อพี่เอว่าไงโอ้โห แต้มเดียว เบลเปิดไม่ออกครูเบลกระชากโอ้โห แจ็คโยงไปพี่เอเปิดพี่เต้ยเย็ดเคพี่เอ โอ้โห ยังไง โอ้โห โรยวงกลมนะครับไออาร์มบอกนะครับโอ้ยเสิร์ฟคณะราษฎรนะครับ เปิดพี่เอว่าไงโอ้โห ไง น้องแจ็คแทงเขาครูเบลห้ เข้าไปโอ้โหพี่เต้ยเท่าแจ็คว่าไง ขวาพี่เต้ย โอ้ยติด แจ็คเสิร์ฟไปพี่เต้ยยกพี่เอว่าไง แต่โอ้โหติดเข่าซ้ายน้องแจ็คว่าไงครับครูเบล โอ้โหพี่ แจ็คเอาอยู่เบล ติดเข่าพี่เต้ยนะดูแล้วครับ เบลเสิร์ฟเอาอยู่ โอ้ ดูครับ ยอด แจ็คเอาอยู่ครูเบลว่าไง โอ้โห ลูกนี้นะครับแม็ก สู้กันใหม่ครับ โอ้โหแจ็คยอดโอ้โหพี่เต้ยนะครับ ยังกินมาที่พี่เต้ยเอาอยู่ ตีหัวติดเบลเบลโอ้โหมันล้นนะครับเอา ไม่เป็นไร ต่อ3ครับ แทงไปที่กลางแจ็คยก โอ้โหลูกนี้มัน4-4ครับ พี่เอโรยไปครูเบลเปิด แจ็คสอดมาครูเบล โอ้โหพี่เต้ย 5-4ครูเบลโรยมา พี่เต้ย อุ้ยติดโอ้โห ร้อยเอเสือบลงขาครูเบลครูเบลหัวเสา โอ้โหไม่ทันจริงครับว่าไง โรยข้ามหัวพี่เต้ย โยก โอ้โหเขี่ยโอ้โห ขอบคุณ ผู้ชมทางบ้านนะครับครูเบลเปิดน้องแจ็คยกครูเบลหักขวาเฮ้ยยังแค่ติดแปรแจ็คยังเอาได้ แจ็คยกครูเบล โอ้โห เขียวสวัสดิ์สุพรรณชัยชลาเป็นผู้ให้คำตอบเสิร์ฟน้องแจ็คเฮ้ยมีอาการครูเบลยังได้ ไม่มีผลเอาเกี่ยวเฉยเลยเอาแจ็คก็เกี่ยวครูเบล โอ้โห พี่ว่ายังไง แจ็คยังเอาได้เบล โอ้โหลูกนี้มัน8-8แจ็คกลางมาพี่เต้ย พี่เอ โอ้โหติดแปรน้องพี่เอว่ายังไง แทงมาที่เบล แจ็คยกพี่เบล โอ้โหติดลังอ้าว ทิวากรสอนเจตยกมา เอ้ยแจ็คเกี่ยวเฉยเลยยังไงครูเบล โอ้โห แจ็คแทงมาพี่เน็ต พี่เอ้ว่าไง โอ้โหดึงขวาฉีบครับ น้องแจ็คหุยหยอดพี่เต้ย ศิวากรสอนเจตยกมาให้สุพรรณ โอ้โหเอาปลายเท้าจิ้มลงเอ101เป็นฝ่ายเซิร์ฟ แทงไปที่แจ็คกระโดดแปรซ้ายครูเบล เตะมาโอ้โหพี่เต้ยเซิร์ฟ
เอาอีกแล้วครับ
สายพี่เต้ยเอาอยู่พี่เอว่าไง โอ้โหตีแจ็คโอ้ยเอว่าไง แจ็คกระโดดแปรขวาครูเบลวิรยุทธ์ โอ้โหพี่เต้ยเอาไหม น้องแจ็ค แทงกลางมาพี่เต้ยเอาอยู่พี่เอว่าไง จิ้มเบาๆครับเนี่ยมันสู้เกมล็อกอะครับ แจ็คยังเอาอยู่ครูเบลให้แต่โอ้โห น้องแจ็คยกล้น เรียบร้อยนะครับว่าไง เบลเปิดแจ็คยก โอ้เบลดึงเข้าเนี่ยครับ
ในการแข่งขันเซตที่
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับผมสุดยอดจริงๆครับ
2-0 เซตครับเอ101ใช่ไหมพี่ พี่เอกับใครนะพี่เอกับพี่เต้ยนะครับชนะครูเบลกับเจ้าแจ็คไปนะครับ2-0 เซตนะครับ ได้ ถ้วยชิงชนะเลิศรางวัล 10,000 บาทครับโอ้โหไปครองครับ เอเต้ยครับ